โอ้ปลาช่อนเหรอนั่นน่ะ อ๋อปลาช่อนจริงๆค่ะ นู่น จะมีปลาช่อนขึ้นไหม ดูอีก ดูอีกค่ะ เอ้า โอ้โห รุ่นนี้ตัวใหญ่ ตกลงไปอีก โอ้ อันนี้รอบใหม่ค่ะ รอบใหม่ รอบใหม่ อืม อ้อ โอ้โห เป็นก้อนเป็น เป็นกลุ่มเป็นก้อน โอ้ หานกมาอีก ไม่ใช่คลิปเดิมนะคะ น้ำลดลงเยอะแล้ว เมื่อกี้น้ำไหลแรงแรง ตอนนี้น้ำเบาแล้วค่ะ น้ำเบาแล้ว อืม อู้ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน อู้หนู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 กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว โอ้ ดู จะไปทางไหนจะไปทางไหนจะไปทางไหน โอ้ปลาค่ะ ปลาปลาปลา แล้วก็มีนกค่ะนกนก เนี่ย ตรงนี้ยังไหลแรงอยู่ค่ะ จะมีอะไรกระโดดไหมตรงนี้เนาะ น้ำเยอะขนาดนี้ค่ะ น้ำไหลแรง นั่นๆปลาช่อนเข้ามา นั่นนั่นนั่น กลับเหมือนเดิม นู่นนะคะ <laughs> กลับค่ะ โอ้ นกไม่รู้จักกลัวเลยค่ะ ตรงโน้นอีกสองตัว กลับมาคลองนี้เหมือนเดิมค่ะข้าง คลองทางนั้นน่ะน้ำแรงค่ะ อันนี้น้ำเบา เขาก็ตกใจ เขาก็หนีเหมือน เหมือนเดิมแหละค่ะเพราะว่าน้ำน้อยแล้วเขาก็เห็นคนแล้วเขาก็หนี เขาไม่อยู่ให้เราดูเราชมนาน โอ้โห อือหือ อ๋อมีปลาช่อนอยู่ด้วยค่ะ แต่ไม่กระโดด โอ้โห โอ้ ขึ้นไม่ได้ก็กลับลงไป โอ้ ฟังเสียงค่ะ เสียงเขาสู้น้ำ ต่อแถวกันมาเลยค่ะ โอ้ หานกมาอีก มาอีกก็เจอสิปลาเยอะขนาดนี้ นู่น แถวไปถึงนู่นเลยค่ะ นู่น ฮะ เขาจะเงียบเห็นไหมคะ นกมาเขาก็รู้นะ กลุ่มปลาเขาก็ถอยนะคะ ถอย ถอยไปแล้วค่ะ เมื่อกี้เต็มเลย แต่นกไปแล้วจะเป็นยังไงนะ ปลาจะมาอีกไหม จะมารวมกลุ่มกันอีกไหม นกมาปลาก็หนีค่ะ อ่ะ กำลังมาค่ะ กำลังมาค่ะ <laughs> เออ นกปลารู้กัน นู่นค่ะ กำลังเข้ามาอีกเป็นแถว เป็นแถว <laughs> โอ้โห ทางโน้นกำลังจะขึ้นนะคะ ปลา น้ำไหลเบาลงแล้ว แต่คุณยายก็จะกลับ ทางนี้มืดตลอดเลย ก็จะเดินไปเรื่อยๆตามฝั่ง หนูปลาตัวนี้ อาหารกาดำหมดอายุ หมดอายุไข <laughs> ไม่ใช่ตัวเล็กๆค่ะ ตัวใหญ่มาก ดูหัว ก็โน่นอีกตัว อาหารของพวกเขา ไม่สนใจแล้วเลยค่ะ กินอาหารต่อ <laughs> ตัวใหญ่มาก เขาจะเน้นหอยเนาะเขาจะหานะ หาแต่หอย ไม่ค่อยไม่ค่อยหาปลา โอ้โห ไล่ปลาเล็ก โอ้โห ตกใจหมดเลยค่ะ ก็กระโดดใส่ปลาเล็ก เอาภาพปิดปาก โอ้ย อืม มาทีละรอบละรอบละรอบมา โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้ อืม ไปอย่างแรงเลยค่ะ นู่น อยู่ในน้ำลึกๆนะคะ ไม่โผล่แล้วทีนี้ <laughs> ไม่โผล่ขึ้นมาเห็นแต่เงาค่ะ อืม ตัวไหนขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่ง พวกนี้ขึ้นฝั่งก็จะเห็น แต่ที่อยู่ลึกๆลึกๆ ไหวไหว เขาอิ่มนะคะ อิ่มทั้งกุ้งทั้งซิวและ ปลาซิวปลาสร้อยก็อิ่มแล้วค่ะ จ้องนานว่าเห็นปลา โน่นไปต่อเลยค่ะ โอเคนะคะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ฝนตกฟ้ามืดฟ้าครึ้มน้ำไหล ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม บ้านคุณยายกับหลานๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ชมภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ เหมือนเดิม ปลาค่ะปลา ที่เปลี่ยนคือปลาเปลี่ยนตัวมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่ตัวเดิมนะคะ ถ้าเราจะเดินไปไกลนู่น ไกลมากค่ะ นู่นทางโน้นนะ โอเคบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากๆค่ะ